อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจริญเมตตากรรมฐาน น้อมใจไปในการให้ ผู้ปฏิบัติธรรม มีความสุขใจมีความอิ่มใจ มีฉันทะ ยินดีที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสุข จึงส่งกระแส ส่งความรู้สึกว่า ขอให้ความสุขนี้ จงถึง แก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายได้ความสุขนี้ได้ความสุขนี้เถิด นี้เป็นความดีอธิกุศล จะเจริญในธรรมวินัยนี้คือถึงปัญญาได้ แต่ส่วนผู้ฝึก แผ่เมตตา น้อมใจไปในการให้ ถ้าเป็นโคจระเหมาะสมแก่ใจคือ พอจะสังเกตได้ว่า แต่ก่อนตน เอื้อเฟื้อแบ่งปันแล้วมีความสุข เชิญน้อมใจไป ในเมตตากรรมฐาน มีสองประการคือ อารมณะหนึ่ง อารมณิกะภาวนาหนึ่ง อารมณะคืออารมณ์กรรมฐาน ที่จิตกำหนด อารมณิกะภาวนาคือสภาวะกุศลในใจ ว่าจะทำจิตอย่างไร น้อมใจไป ในอารมณะอารมณ์กรรมฐานในคำที่ว่า สัพเพสัตตา สุขีอัตานังปริหารันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เมื่อระลึกต่อคำว่า ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจ แล้วรู้สึกว่าตนเห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริง อยากให้เป็นอย่างนั้นจริง แต่ใจไม่ผูกใจไม่เหนียวแน่นต่อสิ่งที่ตนระลึก ใจไม่เพ่งจมลงไปว่า เป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้เราให้สิ่งนี้สิ่งนี้ แม้นี้ก็เรียกว่า เจริญสมถกรรมฐานด้วยสัมมาทิฏฐิ ที่สอดคล้องกับความหลุดพ้น ด้วยปัญญา ที่เห็นสอดคล้องกับอริยสัจสี่ เชิญยืน เดิน น้อมใจไป ว่า ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ด้านหน้าของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเถิด คำพูดมีเท่านี้ อารมณ์กรรมฐานมีเท่านี้ ที่เราจะหาคือความจริงของเรา น้อมใจไปในคำใดจริงต่อคำนั้น น้อมใจไปในอารมณ์กรรมฐาน ด้วยใจนอบน้อม เหมือนกับว่า เรากำลังมองพระพุทธรูปอยู่ กำลังมองตู้พระธรรมอยู่ กำลังมองพระอริยสงฆ์อยู่ คำว่า สัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุ นี้เป็นพระธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ภิกษุสงฆ์ก็ตามพุทธบริษัทก็ตาม ได้ดำเนินตามทางนี้แล้ว จึงเป็นสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกต่อคำนี้ด้วยใจเคารพยำเกรง นี้เป็นคำสูง เป็นของสูงของประเสริฐ เป็นสิ่งประเสริฐสุด คอยใส่ใจ ไม่ปล่อยปละ ใส่ใจต่อคำว่า ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเถิด ตั้งใจ ใส่ใจ รักษาไว้ในใจ แต่ไม่ใช่การคาดหวัง ว่าขอให้เราได้ นี้เป็นการให้ นี้เป็นการให้จริง เป็นการให้โดยเคารพ มีฉันทะยินดีพอใจที่จะให้ ถ้าเมื่อเป็นสัปปายะจะรู้สึกว่า เราเจอสิ่งที่เป็นความประเสริฐ สิ่งที่เราแสวงหา แต่ไม่ใช่หาเพื่อให้ได้ หาเพื่อเป็นที่พึ่ง ที่เราจะอาศัยคำนี้ไป อาศัยคือคล้อยตาม คล้อยตามคืออยู่กับคำนี้ รักษาคำนี้ ไม่ล้ำหน้าว่า เราทำแล้วทำแล้ว ทำแล้วจะได้อะไร ใช่หรือยัง ถูกหรือเปล่า มีแต่ความรู้สึกว่าเราจริงต่อคำที่เรากำลังระลึกอยู่ เราเคารพยำเกรง ต่อคำที่เราระลึกอยู่ เราใส่ใจอยู่เสมอ มีความสุขที่ได้รู้ว่ามีคำนี้ มีประโยคนี้ มีกรรมฐานแบบนี้ เมื่อใดรู้สึกว่ากระแสจิตเป็นไปตามคำนี้ รู้สึกว่ามีการให้ออกไปจริง มีการให้ออกไปจริง รู้ว่าให้โดยเคารพจริง มีความสุข ต่อการให้จริง แต่ไม่ต้องพยายามมากเหมือนแต่ก่อน กระแสความสุขก็แผ่ออกไป ไม่ยากเหมือนแต่ก่อน จึงรู้ว่า สภาวะมีจริง การได้ผลการที่จิตเปลี่ยนมีจริง ความที่ตั้งสติได้ความที่จิตผ่องใสสงบ ไม่เผลอเลอไป มีจริง คำว่าสติ ไม่ใช่จะต้องเพ่งจับที่สิ่งใดสิ่งใดเหมือนแต่ก่อน ขณะเมื่อรู้ว่า จิต มีความผ่องใส มีความสุขใจอิ่มใจ ขณะรู้ว่ามีความสุขใจเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานรู้เวทนาความสุขที่ไม่อิงอมิตรไม่เจือด้วยกิเลส ขณะที่ส่งแผ่กระแสความสุขออกไปเป็นเมตตากรรมฐาน ขณะรู้ว่าเป็นความสุขเป็นสติปัฏฐาน ขณะส่งกระแสความสุขออกไปเป็นเมตตากรรมฐานเกิดสลับกันได้ แต่เมื่อใดมีใจหวงแหนอยากได้เพ่งติด นั้นก็เป็นกามฉันทะ เป็นกิเลสไป ขณะที่ให้ แม้การให้ก็เป็นการให้ด้วยใจเหนียวแน่นได้ คือย้ำคิด ย้ำที่จะยึดว่าเป็นสิ่งนี้เราให้สิ่งนี้จิตจมลงไป ไม่เบาไม่คลายไม่ผ่องใส ที่จะถึงสมาธิจิตที่จะถึงปัญญานั้นยังเป็นไปไม่ได้ก่อน ให้ด้วยใจผ่องใส ไม่จำด้วยความเหนียวแน่น เมื่อใดรู้สึกว่า ไม่ต้องส่งกระแสเมตตาเหมือนแต่ก่อน แต่ความสุขมีอยู่ในทุกที่ จิตของตนก็ไม่พลุ่งพล่านเหมือนแต่ก่อน นิ่งตั้งมั่นไม่ซัดสาย ภายนอกคือความสุข ความไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความทุกข์ ภายในคือความนิ่ง แม้นี้ ก็เจริญ สติปัฏฐานระดับสมาธิคือ เมื่อจิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตตั้งมั่น กับเจริญเมตตากรรมฐาน ภายนอกมีแต่สภาวะที่ ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ มีแต่ความสุข เมื่อใดรู้สึกว่า เราวางใจต่ออารมณ์ภายนอกและอารมณ์ภายใน ได้ ไม่ต้องการสิ่งใด ความสุขที่แท้จริงคือไม่แบกอุปาทานขันธ์ห้าไว้ เมตตาระดับปัญญา พอคำนึงถึงสัตว์บุคคล ความสุขไม่ใช่ความสุขที่เป็นเวทนา แต่เป็นความสุขที่เป็นความพ้นทุกข์ ให้ความพ้นทุกข์ ให้สัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ ด้วยจิตของตนที่พ้นทุกข์ จะรู้ว่ากิจที่ตนจะทำต่อผู้อื่นนี้ตนกระทำ ถึงที่สุด ของเมตตา ส่วนตนก็ตามผู้อื่นก็ตาม ต้องดำเนินตาม กิจของอริยสัจสี่ทั้งสิ้น เริ่มที่ตนก่อน พ้นทุกข์ดับสมุทัย หลีกออกจากกองทุกข์ กระทำกิจถูกต่อทุกข์คือ อยู่กับความไม่มีตัวตน แห่งอุปาทานขันธ์ห้า อยู่โดยใจไม่ดิ้นรน ที่จะยึดด้วยความยินดีว่า เป็นตนเป็นของตน อยู่ด้วยนิโรธ ไม่มีสิ่งใด ที่ผุดขึ้นในใจ ที่จะดิ้นรนในใจ อยู่ด้วยความห่างออกจากกองทุกข์ จึงจะเจอพระธรรมได้ กิจของผู้ปฏิบัติคือการละก่อน แล้วจึงประจักษ์เห็นผล จะคาดหวังจะคิดหวังว่า ขอให้จิตเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นนั้นไม่ได้ จิตมีกาละก่อน เพราะกาละ เป็นเหตุ ใจจึงว่างเว้น จากกิเลสที่เคยครอบงำจิต ผู้ปฏิบัติจึงเห็นความว่างเว้นจากกิเลสเหล่านั้นยิ่งขึ้นไปตามลำดับ โดยสภาวะให้รู้สึกว่า จิตสงบจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้น บุคคลจะหาสภาวะเหล่านี้ ด้วยความคิดด้วยการแสวงหานั้นไม่ได้ จะเห็นจากกาละ ละได้แล้วจึงจะเห็นผล ใจไม่ผูกจึงจะเห็นแจ้ง เห็นแจ้งแล้วเห็นแจ้งเล่าจึงจะหลุดพ้น ผู้เจริญเมตตากรรมฐาน จะเดินอยู่ก็ตาม จะยืนอยู่ก็ตาม จะนั่งอยู่ก็ตาม แม้จะนอนอยู่ก็ตาม เมื่อใดตั้งใจว่าจะปฏิบัติธรรม เมื่อนั้น พึงสำคัญไว้ในใจว่า เรากำลังอยู่ต่อหน้า พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ น้อมใจไปว่า เราจะปฏิบัติบูชา ต่อพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ นี้ถูกต้อง เมื่อใดจิตหลุดพ้น เมื่อนั้นตนก็หมดไป ตนคือกองทุกข์ ดำเนินไปด้วยองค์มรรค ถึงสภาวะนิโรธ ตลอดเส้นทางของการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติใด ไม่มีตัณหา ความอยากได้แห่งจิต มานะ ความเพ่งเปรียบ ว่าเป็นอย่างไรต่างกันอย่างไร ทิฏฐิความยึดว่าเป็นตนเป็นของตน เป็นสิ่งที่ตนได้หรือไม่ได้ ประกอบด้วยความดีคือ สัตทินรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าทำให้สำเร็จผลเร็ว ตัณหามานะทิฏฐิทำให้เนิ่นช้าแก่การปฏิบัติ คุณโทษที่สนับสนุนการปฏิบัติอยู่ที่จิตของตน น้อมไปทางใดจะได้อย่างนั้น เชิญกลับนั่งครับ เชิญน้อมใจไป ฟังคำใดใจเราเป็นอย่างนั้น ไม่เคลือบแคลงสงสัยลังเล ไม่หวังว่าจะได้ ไม่กลัวว่าจะไม่ได้ ไม่เปรียบเทียบได้หรือไม่ได้ มีแต่ความจริง มีแต่ความนอบน้อม มีแต่ใจมั่น สัพเพสัตตาขอให้สัตว์ทั้งหลาย อเวราโหนตุจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัย อย่าได้ประสบกับเวรภัยใดๆเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อย่าได้ประสบกับความพยาบาทเบียดเบียนใดๆเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ อย่าได้ประสบกับความทุกข์กายทุกข์ใจใดๆเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ที่บางคนมีความคุ้นเคยว่าแต่ก่อนพอตื่น เช้าขึ้นเราก็ขวนขวาย เพื่อที่จะให้ทานใส่บาตรเป็นต้น ต่อมา ไม่สัปปายะต่อสิ่งเหล่านั้น ด้วยเหตุการณ์บ้าง ด้วยตนบ้างเหล่านี้เป็นต้น อย่าเพิ่งคิดว่าเราขาดเราด้อยกว่าแต่ก่อน ไม่ได้ทำบุญเหมือนแต่ก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้แนวทางว่าแม้บุคคลให้ทานตอนเช้า100หม้อ กลางวัน100หม้อเย็น100หม้อ เทียบกับการแผ่เมตตาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวดิดนิ้วมือครั้งเดียว อานิสงส์ที่จะมีต่อโภคะ คือจะทำให้มีโภคะสมบัติ จะเป็นภพชาตินี้ก็ตามภพชาติต่อไปก็ตาม เมตตานี้ ให้ผลมากกว่า แต่ส่วนทางด้านที่จะหลุดพ้นนั้นเทียบกันไม่ได้เลยเพราะเมตตานำไปสู่สมาธิและยกสู่ปัญญา การให้ทานนั้นยังอีกไกลยังอีกหลายทอด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้พุทธบริษัทมีที่พึ่งทุกที่ทุกเวลา ได้สร้างบุญได้มีการให้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ลำบากเดือดร้อนในสังสารวัฏ ทุกที่ทุกเวลา แต่ส่วนการทำบุญใดๆ เป็นความดี เมื่อใดเข้าใจคำว่ากิจการงานน้อยกว่าแต่คุณอานิสงส์มากกว่า ไม่ได้เทียบโดยความปฏิเสธว่าเราจะไปทำบุญนั้นเพราะอานิสงส์น้อยเรามาทำบุญนี้เพราะอานิสงส์มากอย่างนี้เป็นการคิดด้วยกิเลส เพียงคิดก็ผิดก็บาปแล้ว ไม่ได้มีการห้าม แต่เป็นคำว่า กระทำไม่มากเหมือนแต่ก่อน ความพยายามกิจการงานไม่ต้องมากเหมือนแต่ก่อนแต่คุณอานิสงส์มากกว่าแต่ก่อน เป็นสภาวะ เป็นเฉพาะจิต ที่ใจมีฉันทะ ต่อธรรมอันยิ่งขึ้นไปจะใกล้ความหลุดพ้นยิ่งขึ้นไปได้ ดังนั้นแม้พุทธบริษัทฟังเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาก็มี3ประเภทคือ1ติดอยู่2แล่นเลยไป3เป็นความพอดีกระทำแล้วเจริญขึ้น